ใครที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้ใหม่ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องผมเยอะๆด้วยนะครับ ไปรับชมกันเลย ท่านผู้ชมครับ คือผมนั้นได้ไปเจอคอมเมนต์หนึ่งอะของน้องXD Gameplay นะครับนะ โดยน้องเขาตอบมาว่าอัปเดตต่อไปแล้วก็ลิงก์นะครับนะ พอผมกดเข้าไปแล้วนี่มันเป็นอัปเดตนะครับ ในครั้งต่อไปของ Survive the Night นะครับนะ ซึ่งไอ้ลิงก์ที่ว่ามันมาจากช่อง Pumpkin นะครับนะ เนี่ย มาจากช่อง Pumpkin ผมขอดู teaser คร่าวๆแล้วกัน โอเค อันนี้อาจไม่มีอะไรมากครับนะ อย่างแรกที่ผมเห็นเลยก็คือเนี่ยครับ หลุมศพนะครับนะ ก็คือเวลาเราโดนฆาตกรฆ่าตายอะไรพวกนี้มันจะมีหลุมศพงอกออกมาด้วย แปลว่ามันอาจจะเป็น skin หลุมศพก็ได้นะครับนะ ใครอาจจะไปรู้ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าใช่เปล่า ก็น่าจะใช่ครับนะ เป็น skin หลุมศพ แล้วก็นี่อะไรอ่ะ อ๋อ เป็นหลุมศพของ Merch อ๋อ โอเค โอเค Merch อ๋อ โอเค ตั้ง 20 โทเค็นเลยเหรอวะ อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นหลุมศพคร่าวๆนะครับนะ แต่อันนี้ผมเห็นมันอยู่ในด่านสุสานนะครับนะ ไอหลุมศพอันเนี้ยนะ มันเป็น Easter egg อยู่อะในด่านสุสานนะครับนะ ถ้าเกิดใครที่แบบเคยเห็น แต่อันนี้ผมไม่เคยเห็นนะครับนะ ส่วนไอ้3อันเนี้ยมันน่าจะมาจากด่านสุสานนะครับนะ โอเคดูต่อ คลิปนี้ผมดูเป็นครั้งแรกนะครับนะ อันนี้คือดูครั้งแรก โว้มีอะไรเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นของไอตัวเทคเนี่ย อันนี้เป็นของ Among Us โอเค ส่วนอันนี้เป็นหลุมศพ โอเค ดูต่อ เฮ้ย แบบเลโก้ก็มาด้วยเหรอวะ เฮ้ย ไม่จริงนะ และนี่น่าจะเป็น skin กุญแจแบบใหม่นะครับนะ โคตรเท่อะผมชอบไอ้สีเนี้ย สีฟ้าเนี่ย แต่ผมอยากเห็นไอ้สีส้มนี่มากเลยว่ามันหน้าตายังไงอะอันนี้น่าจะเป็นเหมือนอะไรนะ ไอค้อนอะ skin ค้อนแน่นอนเลย แต่ผมไม่รู้ว่าเขาจะขายเป็น game pass หรือเปล่าอะล่าสุดที่ผมเห็นคือมันเป็นเทค ไม่ใช่ดิ อันนั้นมันโล่ โอเค อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็น skin ค้อนครับนะ ส่วนอันนี้ผมไม่แน่ใจมันคืออะไร เพราะว่าผมไม่เคยเห็นมันมาก่อนนะครับนะ โอเคดูต่อ และนี่ครับนะ ก็คือ shop ของ Merch มีของเพิ่มเข้ามาด้วย อันนี้ Location อันนี้น่าจะเป็นเกียร์อันใหม่แน่นอนเลย เพราะว่าผมไม่เห็นมันมีขายใน shop อะครับนะ มันเหมือนเป็นเครื่องอะไรสักอย่างครับนะ ส่วนผมตั้งใจว่าผมจะเก็บซื้อไอ้ตัวเนี้ยนะ ไอ้ปืนรีโวเวอร์เนี่ยของ Merch นะครับนะ อันนี้น่าจะเป็นด่านใหม่ครับนะ ผมไม่รู้ว่ามันคือด่านอะไรอะน่าจะเป็นด่านไอหิมะหรือเปล่า หรือว่าเขาอาจจะแบบ remap หรือว่าเขาอาจจะแบบปรับ map ทุกอย่างอะไรประมาณนี้ครับนะ ถ้าเกิดเอาแบบเข้าใจง่าย เหมือนเขาจะเปลี่ยน map ใหม่ครับนะ ไอ map หิมะนั่นนะที่แบบมันจะมียานเหาะตกอะท่านคงนึกภาพออกใช่ไหมครับนะ นี่ครับด่านใหม่ อันนี้น่าจะเป็นแบบเหมือนสุสานใต้ดินอะไรประมาณนี้ครับนะ อันนี้คือผมเดาไว้ก่อนนะครับนะ ผมดูไม่ออกว่ามันคือด่านอะไรกันแน่ น่าจะมาในช่วงฮาโลวีนเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นอุโมงค์ของด่านนี้ครับนะ แล้วก็ Daily Task แบบใหม่ ให้เราเปิดกล่อง อันนี้คือEarth the Point Earth the Point นี่คืออะไรอะแล้วก็ Earth EXP นี่คืออะไรอะเดี๋ยวผมขอแปลแป๊บนึงว่า Earth มันแปลว่าอะไรอะอ๋อ มันแปลว่าได้รับนะครับนะ น่าจะแปลว่าเราต้องเก็บจำนวนอะไรนะ EXP หรือว่า point ให้ครบตามที่มันกำหนดนะครับนะ อ๋อ อันนี้พอเข้าใจ โอเค น่าจะมีเท่านี้ครับนะ อันนี้ผมแค่มาให้ท่านดู teaser คร่าวๆของการอัปเดตต่อไปนะครับนะของ Survive the Night ถ้าเกิดใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับนะ บ๊ายบายครับ